เพื่อนๆสวยครับ นี่ครับเห็นน้ำตกไหมครับ นี่ครับ น้ำค่อนข้างลึกครับ ตรงนี้เล่นไม่ได้ครับเพื่อนๆลึก3 เมตรครับ เนี่ยครับ ด้านบนก็เล่นได้ครับน้ำครับ ส่วนมากเขาจะเล่นน้ำด้านบนกันครับ อันนี้คือธรรมชาติล้วนๆครับเพื่อนๆ สวยงาม น้ำตกตาดโตน จังหวัดชัยภูมิครับเพื่อนๆ นี่ครับลำธารไหลยาวครับ มีลานให้ลานหินครับ หินค่อนข้างจะก้อนใหญ่ครับ แล้วก็เป็นหินที่แผ่นเรียบนะครับ เรียบสวยงามครับเพื่อนๆนั่งได้นะครับ นี่ครับเป็นหินที่ ตัดด้านบนได้เนียนมากครับ สามารถนั่งได้ครับ สบายๆครับ เนี่ยครับถ่ายวิวทิวทัศน์สวยครับ บอกไม่ถูก ใครอยากรู้มาดูเองครับที่น้ำตกตาดโตนชัยภูมิ เพื่อนๆ creator มือใหม่อย่างเรานำภาพที่สวยมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ นี่แหละครับคุณประโยชน์ของ creator มือใหม่ครับ ถ่ายทอด ภาพถ่ายกันและวิดีโอครับสู่สายตาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ไม่สามารถมาชมได้นะครับ น้ำตกตาดโตนที่จังหวัดชัยภูมิครับ หรือใครมีความสามารถหรือมาได้ครับก็มานะครับมาเที่ยวกันครับสวยครับ ใครไม่สามารถมาได้ครับ ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ครับ ชมภาพครับเนี่ยสวยครับ ผมถ่ายภาพมาให้ดูครับ อันนี้น้ำตกแท้ๆนะครับ ไม่ใช่ของเทียมนะครับเพื่อนๆนี่ครับเกิดจากธรรมชาติครับ ในอุทยานแห่งชาติตาดโตนครับ จังหวัดชัยภูมิครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ สวยเนาะ ใครไม่สวยผมสวยครับ ก็สวยคนละอย่างคนละแบบกับน้ำตกคลองลานครับเพื่อนๆลานสางเราก็ไปมาแล้วเนาะคลองลานแก่งโสภาเราไปมาหมดแล้วครับ ก็ น้ำตกนี้ถือว่าสวยครับเพื่อนๆบอกเพื่อนๆเลยว่าน้ำค่อนข้างจะกำลังดีครับไม่แรงมากครับ ถ้าฝนตกจะแรงกว่านี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถือว่าน้ำกำลังดีครับ